สวัสดีค่ะพบกับพี่มณฑาอีกแล้วนะคะ วันนี้ ยายมณฑาทำอะไรเนาะทำไมอยู่ๆมาใส่เสื้อแบบนี้นะคะ ตัวนี้เป็นเสื้อพี่หมื่นนะคะ เป็นเสื้อพี่หมื่นค่ะ วันนี้นะคะพี่มณฑานำเสื้อพี่หมื่นมาจัดโปรกันค่ะ มันมีเหลืออยู่แค่นี้แล้วนะคะ ก็อยากจะมาแนะนำเพื่อนๆนะคะ เรามาจัดโปรสินค้ากันนะคะ วันนี้พี่มณฑาใส่อยู่นะคะ เป็นเสื้อพี่หมื่นนี่มีกระเป๋าด้วยนะคะ กระเป๋าแบบนี้ ทำยังไงให้เห็นเนาะ เดี๋ยวพี่มณฑาก้มลงมาอีกนิดนึงนะคะ เห็นเนาะ แต่ไม่เห็นคน <laughs> โอเค เห็นไหมคะ เป็นแบบมีกระเป๋าแบบนี้นะคะ ข้างหลังมันจะมีแยก เดี๋ยวให้ดูตรงนี้ดีกว่า นี่นะคะ เป็นลักษณะเสื้อแบบนี้ เป็นเสื้อผู้ชายนะคะ เป็นเสื้อพี่หมื่นอัดผ้ากาวเรียบร้อยเลยนะคะ ผ้าตอนนิยมกันมาก มีกระเป๋าตรงนี้เจาะนะคะ ใช้ได้จริง สวยมามากๆ ตัวนี้อัดผ้ากาวนะคะ แล้วก็มีซับในด้วยข้างหลังเป็นเปิดนะคะ เป็นเปิดแบบนี้ เป็นลักษณะเหมือนกับเสื้อสูทอ่ะ เป็นลักษณะเสื้อสูทนะคะ เป็นลักษณะคล้ายกันกับเสื้อสูทข้างหลัง แต่ว่าจริงๆมันคือทรงนี้ ทรงพี่หมื่นนะ ทรงคอจีน มีกระดุม3 เม็ด อัดผ้ากาวเรียบร้อยนะคะ ตัวนี้เดี๋ยวให้ดูข้างใน พี่มณฑาให้ดูข้างในทุกคนจะบอกยายมณฑาทำอะไรเนี่ย อยู่ๆก็มาใส่ชุดแบบนี้ให้เพื่อนๆดูนะคะพี่จะเป็นผู้หญิงหรือเป็นผู้ชาย ตัวนี้เป็นเสื้อผู้ชายนะคะ นี่นะคะ ด้านในอัดผ้ากาว เก็บรายละเอียดแบบนี้นะคะ อัดผ้ากาวเรียบร้อย แล้วก็มันจะมีซับไว้ตรงนี้ค่ะ นิดหนึ่ง มีซับไว้ตรงข้างบนนิดหนึ่งนะคะ เป็นอย่างนี้ แล้วก็ด้านหน้านะคะ ด้านหน้าก็จะมีซับให้แบบนี้ มีกระดุมแถมมาอีก1 เม็ดนะคะ กันกระดุมหายเนาะ มีกระดุมสำรองให้ด้วยนะคะ พี่มณฑามีนะคะสำหรับลายนี้อ่ะมี2ไซส์ คือไซส์ที่ตัวเองใส่อยู่ สังเกตว่า สีไม่เหมือนกันนะคะ สีไม่เหมือนกันนะคะ อันนี้ออกเขียว อันนี้ออกน้ำตาลนะ ตัวที่มณฑาใส่คือไซส์ L ส่วนตัวที่อยู่ตรงนี้คือไซส์ XL แต่ไซส์ L ไซส์ XL ของผู้ชายมันจะต่างกันตรงที่ว่าไซส์ XL ของผู้ชายคือ 46 นิ้วนะคะ ไซส์ L คือ 44 นิ้วนะคะ ของผู้ชายจะเป็นอย่างนี้จะต่างกับของผู้หญิง ไม่เหมือนของผู้หญิงนะคะ ต่างกัน ไซส์ XL ตัวนี้คือ 46 นิ้วนะคะ 46 นิ้ว สวยงามมากๆ เดี๋ยวพี่มณฑาจะวัดความยาวให้ดู งานนี้เนี้ยบมากๆเลย ความยาว 31 นิ้วนะคะ ความยาว 31 นิ้วสวยงามมากๆ นี่นะคะไซส์มี2ไซส์ค่ะคือ L แล้วก็ XL คือ 44 แล้วก็ 46 นะคะสำหรับสีนี้แล้วก็มีสีนี้ด้วย นี่ ไซส์ 46 มีสีน้ำเงินนะคะ สีน้ำเงินไปไหมเม็ดสวยงามมากๆค่ะทุกคนนี่มีกระเป๋าแบบนี้ นี่นะคะมีกระดุมนะกระดุมปั๊ม 1 2 3 4 5 5 เม็ดนะคะ แล้วก็กระเป๋าใช้ได้จริงนะคะ ตัวนี้เหมาะสำหรับไปงานนะคะ งานผู้หลักผู้ใหญ่งานใหญ่ ๆ งานหรูๆได้เลยนะคะ เท่มากๆสำหรับคุณผู้ชายนะคะ แล้วก็จะมีอีกหนึ่งไซส์คือไซส์ 2XL ค่ะ ไซส์ 2XL เหลืออยู่ตัวเดียวค่ะ สีเหลือง เหลืองจัดๆนะคะ อันนี้เหลืองดอกคูณนะ จริงๆอะสีเหลืองเขาใช้กันอยู่นะคะ เนี่ย รายละเอียดเหมือนกันหมด นะสนใจก็ทักทายนะ อยากจะขอรูปภาพเพิ่มเติมก็บอกมาได้นะคะ รายละเอียดนะคะ เดี๋ยวพี่มณฑาจะมีรายละเอียดให้ดูนะคะ ไซส์ 2XL ก็คือ 48 นิ้วนะคะ ทุกคน 48 49 นิ้วประมาณนั้นนะคะ รอบหน้าผ้านะคะ ไม่ใช่รอบอกของผู้ใส่นะคะ ถ้าลูกค้าใส่ หน้าอกหน้าอกลูกค้าแค่ 44 45 อะไรประมาณนี้ค่ะใส่ได้ถ้าเกิดว่ามาถึง 48 แล้วมันจะคับนะ ที่เรามีเบอร์ S อีกหนึ่งเบอร์อีกตัวหนึ่งนะคะ เป็น นี่ค่ะสวยงาม สวยเนาะเบอร์ S นะสวยมันจะกำลังดีเลยแหละ อยากจะลองใส่จังเลยเบอร์ S เดี๋ยวพี่ประธานจะลองใส่เบอร์ S ให้ดูนะคะ นี่นะคะเบอร์ S นี่คือเบอร์ S นะคะที่พี่มณฑาใส่ เบอร์ S คือไซส์ 42 นิ้วนะคะ เริ่มต้นนะคะ เสื้อผู้ชายจะเริ่มต้นที่ 42 นิ้วนะคะ นี่เบอร์ S นะคะ สวยงามค่ะ สีนี้สวยนะ ใส่กับกางเกงสแล็กสีดำๆนะ ออกงานได้เลยค่ะ หรูๆ มีกระเป๋าแบบนี้ใช้ได้จริง มีกระเป๋า 2 อันนะคะ มีเบอร์ S นะ มันเท่มากๆเลยนะคะถ้าสนใจนะคะ ทุกคนค่ะ ถ้าสนใจก็ทักทายพี่มณฑามาได้นะคะ สินค้าเรามีเท่าที่เห็นนะคะ เสื้อแขนยาวรุ่นนี้เท่าที่เห็นวันนี้เอามาจัดโปรกันแล้วนะคะ ราคานะคะ ตัวนี้ราคา 1,100 บาทนะคะ 1,100 บาทนะคะ ค่าจัดส่งมีค่าจัดส่งนะคะทุกคน อันนี้ 1,100 มีค่าจัดส่งเพราะเมื่อก่อนไม่ได้ขายราคานี้นะคะ ตอนนี้เรามาจัดโปรกันแค่ 1,100 เพราะฉะนั้นมีค่าจัดส่งนะคะทุกคน ค่าจัดส่งก็แค่ 25 บาทนะคะทุกคน แค่ 25 บาทเองนะคะ สวยงามค่ะ สนใจก็ทักทายพี่มณฑามาได้นะคะ ขอบคุณมากๆนะคะ เพื่อนๆค่ะที่เข้ามารับชมคลิปจนจบนะคะ สุดท้ายนี้ขอให้ทุกคนโชคดีมีความสุขนะคะ และอย่าลืมนะคะ สนใจสินค้าตัวนี้นะคะ สินค้ามีเท่าที่โชว์เท่าที่เห็นเท่าที่อธิบายไปแล้วนะคะ หมดแล้วหมดเลยนะคะ เพราะว่า รู้สึกว่าช่างจะไม่ค่อยได้ทำแล้วตอนนี้เหมือนกับว่าช่างเขาเย็บอยู่ต่างจังหวัด แต่ว่าร้านส่งเขาบอกว่าช่วงนี้ไม่ได้ทำนะคะ หลังโควิดมานี่เขาแทบจะไม่ได้ทำงานตัวนี้เลย เพราะว่าช่วงนี้เศรษฐกิจไม่ค่อยดีนะเขาก็เลยไม่ค่อยได้ทำออกมาขายนะคะ ถ้าใครสนใจแล้วก็ใส่ไซส์พวกนี้ได้ก็ทักทายพี่มณฑามานะคะเพื่อนค่ะต้องขอบคุณมากๆนะคะเพื่อนๆค่ะสุดท้ายนี้นะคะ ขอให้ทุกคนโชคดีมีความสุขค่ะ ขอบคุณนะคะที่รับชมคลิปจนจบ อย่าลืมนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งนะคะ เป็นกำลังใจพี่มณฑาด้วยนะคะ อย่าลืมนะคะสั่นกระดิ่งไว้จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆนะคะ ที่พี่มณฑานำมานำเสนอกันนะคะ หรือนำมาจัดโปรโมชั่นกันนะคะ คอยดูนะคะว่าพี่มณฑาจะเอาตัวไหนนะคะ มาโปรโมชั่นให้เพื่อนๆกันอีกนะคะ แล้วพบกันใหม่ค่ะบ๊ายบาย สวัสดีค่ะ ขอบคุณมากนะคะ